เสร็จแล้วนะครับ น้องปอมตัดขนเป็นทรงหมีเท็ดดี้ทั้งสองตัวเลยนะ บ้านเดียวกัน ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ อันนี้สางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ เป็นทรงหมีเท็ดดี้นะ พี่ช่างตัดให้เรียบร้อยแล้ว อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วย อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ น้องปอมนะครับมาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรนะครับ เป็นทรงหมีเท็ดดี้นะครับ teddy bear นั่นเองเป็นทรงกลมๆน่ารักน่ารักนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ หันหน้ามาสิลูก หลังจากพี่ช่างสางขนให้น้องนะครับ แล้วก็ตัดแต่งด้วยกรรไกรขึ้นทรงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะพาน้องไปอาบน้ำตีขนเป่าขนแห้งนะครับ แล้วก็กลับมาแต่งขนละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าขนที่ตายแล้วที่ติดอยู่กับตัวน้องที่เรียกว่าขนสังกะตังนะครับ เห็นไหมได้กองเบ้อเริ่มเลย ถ้ามันยังอยู่กับตัวน้องนะ มันจะเก็บความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับเกิดผื่นแดงผื่นคันนะครับทำให้น้องเป็นโรคผิวหนังได้นะ อันนี้พี่ช่างก็สางออกให้แล้วนะครับ ควรจะหมั่นแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดก้อนขนสังกะตังนะครับ เอาขนที่ตายแล้วออกไปเรื่อยๆนะ มันจะได้ไม่ฟุ้งกระจายติดเสื้อผ้าเราด้วยนะครับ เพราะว่าครับ หลังจากที่พี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรขึ้นทรงไว้นะครับ เราก็จะพาน้องมาอาบน้ำเช็ดถูกัน เพื่อที่จะให้น้องสะอาดนะครับ ขนสะอาดแล้ว เวลาที่เราจะตัดขนทรงขนยาวแบบนี้เราควรจะขึ้นทรงไว้ก่อน ตัดขนขึ้นทรงนะครับ เริ่มจาก1สางขน 2ตัดขนขึ้นทรงนะครับ แล้วก็อาบน้ำเพื่อให้ขนเนี่ยเบาบางที่สุดนะครับ ขนที่เปื้อนน้ำมันหรือว่าเปื้อนสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ย นะสิ่งสกปรกจะได้หลุดออกไป พอเวลาที่เราเป่าขนแห้งเสร็จแล้วเนี่ยขนน้องจะฟูเต็มที่นะครับ จากนั้นเราก็จะไปตัดขนด้วยกรรไกรละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้เข้าทรงได้ทรงสวยนะ จะตัดแต่งได้กลมแล้วก็ได้ละเอียด ได้ละมุนนะครับเขาเรียกว่าตัดขนได้ละมุนที่สุด บางคนอยากจะเอามาแค่ตัดขนอย่างเดียว มันจะไม่ละมุนนะครับ เพราะว่าเวลาที่พี่ช่างตัดขนโดยที่ไม่อาบน้ำเนี่ย มันจะได้ทรงแต่ว่าเวลาที่ ขนน้อง ที่มันเปื้อนอยู่นะครับ ที่มีน้ำมันเกาะอยู่พวกนี้มันจะไม่ฟูให้นะครับ มันก็จะตัดดูไม่ได้ทรงสวยเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นอาบน้ำตัดขนด้วยเนี่ยมันจะได้ทรงสวยกว่าการที่มาตัดอย่างเดียวโดยที่ไม่อาบน้ำนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็น อย่างหนึ่งที่ฝากไว้นะครับ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราควรจะละลายแชมพูกับน้ำเปล่าก่อนที่จะใช้กับตัวน้องนะครับ เพราะเวลาที่เราบีบแชมพูเข้มข้นลงจุดใดจุดหนึ่งที่ผิวหนังของน้องเนี่ยมันอาจจะมีสาร จากแชมพูตกค้างนะครับ ความเข้มข้นของแชมพูตกค้างอยู่เนี่ยเวลาที่ล้างไม่ออกล้างไม่สะอาดเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคผิวหนังได้นะอันนี้เป็นเคล็ดลับข้อหนึ่งของร้าน Grooming นะครับ ต้องแล้วก็การบีบต่อมเหม็นนะครับพี่ช่างบอกไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะต่อมเหม็นคือสารคัดหลั่งที่อยู่ตรงก้นของน้องนะครับ มีกลิ่นคาว เราจะยก หางน้องแล้วก็บีบไล่จากก้นนะครับ อันนี้พี่ช่างถ่ายคลิปไปด้วยนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำให้ดู นี่แล้วก็บีบไล่นะครับ ใช้อีกมือนึงนะครับ บีบ ตรงก้นน้องนะครับ มันก็จะมีน้ำออกสีน้ำตาล พุ่งออกมานะอันนั้นจะเป็นสารคัดหลั่งจากต่อมเหม็นนะครับ เพื่อที่จะลดกลิ่นคาว เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะนี่นะครับ สภาพขนน้องจะมีก้อนพันกันเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ช่างจะต้องสางขนให้อย่างหนักเลยทีเดียว แล้วก็ค่อยตัดด้วยกรรไกรนะครับ ขึ้นทรงไว้ก่อน จากนั้นก็จะไปอาบน้ำเป่าขนแห้งตีขนฟูแล้วถึงจะมาแต่งขนละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการทำงานนะเดี๋ยวพี่ช่างจะเริ่มจากการสางขนให้น้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ
ตรงนี้คือเวลาถ่าย เนี่ยเธอถ่าย
ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ <laughs> เราตัดภายนอกออกก่อนนะแล้วค่อยสางข้างในกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัดเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งนะครับ บ้านนี้น้องปอมาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรนะครับ ทั้งตัวเลยเป็นทรงหมีเท็ดดี้นะ อาบน้ำสางขนก่อนนะครับ แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกร ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องปอมตัดขนเป็นทรงหมีเท็ดดี้ทั้งสองตัวเลยนะ บ้านเดียวกัน ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ อันนี้สางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ เป็นทรงหมีเท็ดดี้นะ พี่ช่างตัดให้เรียบร้อยแล้ว อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆ ด้วย อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ <laughs> ยิ้มหวานใช่ไหม